ขอเสริมแกร่งแดนกลางหน่อยสำหรับปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับมีรายงานข่าวล่าสุดบอกว่าตอนนี้จะกลับมาล่าตัวดักลาสลุยของแอสตันวิลล่าแล้วเติมแกร่งแดนกลางในช่วงตลาดมกราคมนี้นะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอ โรมาโนบอกว่าอาร์เซนอลเตรียมเดินหน้าคว้าตัวดักลาสลุยจากแอสตันวิลล่าจะมาร่วมทีมให้ได้อีกครั้งในช่วงเดือนมกราคมนี้เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเลือกแดนกลางของทีม รายงานข่าวบอกว่าอาร์เซนอลเตรียมที่เดินหน้าคว้าตัวลุยจริงๆเลยเอามาเสริมแกร่งแดนกลางหลังโทมัสปาเตมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนจนไม่สามารถลงสนามได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นที่เข้าใจว่าดักลาสลุยเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของอาร์เซนอลมาเป็นเวลานานแล้วตามการรายงานบอกว่าอาร์เซนอลนั้นชื่นชอบในฝีเท้าของลุยส์เป็นอย่างมากแต่ความต้องการของวิลล่าที่อยากจะรั้งตัวดักลาสลุยไว้กับทีมต่อไปทำให้การเจรจาในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอนนะครับเราต้องบอกว่าดักลาสลุยทำผลงานได้อย่างแข็งแกร่งและเป็นตัวหลักให้กับทีมของอูไนเอมรีนะครับนับตั้งแต่เขาเข้ามาคุมทีมโดยในฤดูกาลนี้ลุยส์ทำไปแล้ว5ประตูกับ1แอสซิสต์จากการลงสนาม12นัดจากทุกรายการในฤดูกาลนี้ครับโอ้โหนั่นแหละเป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลจริงๆด้วยสำหรับดักลาสลุยจะกลับมาล่าตัวจะเอาให้ได้ในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้อาจจะเป็นตัวแทนของโทมัสปาเตก็ได้ไม่แน่ปาเตก็อาจจะย้ายทีมเหมือนกันนะหลังไม่ได้ลงสนามกับอาร์เซนอลอย่างสม่ำเสมอเลยโอ้ต้องมาตามครับว่าจะเป็นยังไงครับเนี่ยสำหรับนักเตะคนนี้น่าสนใจอีกคนหนึ่งเลยครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผมสำหรับอนาคตของดักลาสลุย